สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ความสุขสงบนะครับเกิดขึ้นได้ทุกที่นะบางที่เนี่ยนะผมอยู่ในบ้านนะ แค่นั่งหลับตานะครับดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะความสุขสงบนะภายในจิตใจก็เกิดขึ้นได้แล้วนะความสุขเนี่ยมีอยู่นะในทุกลมหายใจเข้าและออก ความสุขนั้นคืออะไรแน่นอนครับนะถ้าผู้คนที่ไม่เคยฝึกนะนั่งสมาธิ นะไม่เคยทำความสงบของจิตใจเนี่ยนะย่อมไม่รู้นะไม่เห็นนั่นเองนะสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นปัจจตังเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตนเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนนะเจริญสติภาวนา การทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะพึงรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ความสุขที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกคืออะไรนะซึ่งไม่ใช่รูปไม่ใช่รส ไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่เสียงไม่ใช่สัมผัสทางกาย นะมันความสุขที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกนะ เขาบอกว่าประการแรกเลยคือความสงบ นะถ้าคนที่นะไม่เคยเห็นโทษของความวุ่นวายนะโทษของจิตที่หมุน วนเวียนนะครับฟุ้งซ่านนะไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง นะมันไม่ยอมหยุดนะพูดง่ายๆคือจิตมันฟุ้งนั่นเองนะถ้าคนที่ไม่เคยเห็นโทษของจิตที่ฟุ้งซ่านนะจิตที่หมุนวนเวียนนะครับเป็นพายุหมุนติ้ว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 เนี่ยอยู่ในหัวเนี่ยนะครับแล้วเห็นถึงความทุกข์ความทรมานจากความฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดความทุกข์เนี่ย นะคนก็จะไม่เข้าใจว่าประโยชน์นะครับของความสงบนะของจิตตั้งมั่นที่เป็นสมาธิ นะความสุขที่เกิดจากความสงบ นะความสุขที่เกิดจากนะความสบายนะของความที่จิตมันไม่ฟุ้งจิตมันไม่วิ่งวนไปในอดีตไปในอนาคต จิตที่มันไม่ วิ่งเหมือนกับปมได้นะครับที่ขดกันนะเรียกว่าอีลุงตุงนางไปหมด คนที่นะไม่เห็นโทษนะของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เห็นคุณประโยชน์นะของความสงบ นะของจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิมันความสุขประการแรกเลยที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออก ก็คือความสงบ นะความวิเวกนั่นเอง นะความเย็นสบาย ในจิต นะความเย็นนะครับความรู้สึกปลอดโปร่งโล่ง นะที่อยู่ภายในจิตใจนั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่รูป ไม่ใช่รูปอย่างที่ตาเรามองเห็นที่เราเสพรูป นะในกามคุณ5นะครับในรูป นะครับในรสชาติของอาหารนะที่สัมผัสถูกต้อง ในลิ้นของเรานะที่เรา สัมผัส นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ นะเป็นความสุขที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยไม่ใช่รูปไม่ใช่รสชาติอาหาร นะไม่ใช่รสชาติเครื่องดื่ม นะครับไม่ใช่กลิ่น นะกลิ่นหอมกลิ่นเย้ายวนต่างๆนะครับในอาหารในเครื่องดื่ม นะครับใน เครื่องประทินโฉมต่างๆนะครับน้ำหอมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เสียง นะไม่ใช่ดนตรีไม่ใช่การขับกล่อมนะครับจากเสียงร้องเสียงบรรเลงของเครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การสัมผัสทางกายที่ถูกใจ นะการนวดนะครับการ เขาเรียกว่า สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับเราไปนวดสปาอย่างเงี้ย นะไปนวดผ่อนคลายนะความตึงของกล้ามเนื้อนะสัมผัสที่ถูกใจนะหรือไปในสถานที่ที่ ลมเย็นๆนะลมมาปะทะร่างกายทำให้รู้สึกว่ามันเย็นสบายอย่างเงี้ยเป็นต้น นะแต่ว่าเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของภายในจิต ความสุข นะที่อยู่ภายในจิตนะเพราะฉะนั้นความสุขที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็สุขหายใจออกก็สุขหายใจเข้าก็สุขหายใจออกก็สุขคือความสุขที่อยู่ในจิต ที่ไม่ใช่ประสาทสัมผัสทั้ง5เพราะว่าเรากำลังนะค่อยๆลดนะอำนาจนะครับของประสาทสัมผัสทั้ง5ลง นะให้ไปเด่นที่จิต เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นที่จิตเนี่ยในทุกลมหายใจเข้าออกก็คือ ความสงบความตั้งมั่น ความเบาสบาย นะครับความวิเวก นะแล้วก็ความเย็น นั่นคืออำนาจของสมาธินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะสามารถนะ มองจิต การทำงานของจิต เห็นการที่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนานะเป็นปัญญา ดังนั้นความสุขจากปัญญาก็จะเห็นว่า เกิดแล้วก็ดับ มีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา เพราะฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าออกเราก็เห็นด้วยปัญญา นะครับเราก็ปล่อยวางปล่อยวางจิตก็ยิ่งเบาสบายเพราะมันไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในวัตถุสิ่งของภายนอก นะในบ้านเรือนนะทรัพย์สินที่ดิน นะครับในเงิน ทองนะ แต่รู้ด้วยปัญญาว่ามันมีความจำเป็นเพราะร่างกาย นะเรายังอยู่ในโลกมนุษย์มันยังมีความจำเป็นที่ต้องอิงอาศัยกับทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนที่ดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะอยู่เพื่อใช้ในการ อยู่อาศัยเป็นปัจจัย4นะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องป้องกัน นะในภัยอันตรายต่างๆทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก เขาเรียกว่ารู้ด้วยปัญญา นะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีเครื่องคุ้มครองนะทั้งทานศีลสมาธิปัญญา ในวิถีทางสายกลาง อริยมรรคองค์8ประการเนี่ยแค่หลับตาอยู่เฉยๆดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก หายใจเข้าก็สุขหายใจออกก็สุข นะครับ ด้วยความดี นะด้วยศีล ด้วยสมาธิคือความสงบความตั้งมั่น นะครับความเย็นสบายความปลอดโปร่งความโล่ง แล้วก็ด้วยปัญญา ปล่อยวาง เห็นอะไรเกิดสิ่งนั้นก็ดับลง ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แต่ด้วยบุญกุศล ด้วยวาสนาบารมีที่สร้างที่ทำในทุกๆวัน นะตามที่เล่าให้ฟังนะครับ นะก็จะมองเห็นนะถึงสิ่งที่มีความอบอุ่นอยู่ในจิตใจ นะก็คือมีทั้งเขาเรียกว่าโภคทรัพย์ที่เตรียมตัวไว้เพราะความเข้าใจโลกความเข้าใจที่ร่างกายนี้ต้องเป็นอยู่ต่อไป แล้วก็ความอบอุ่นใจในอริยทรัพย์บุญกุศล วาสนาบารมีทางธรรม นะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะแม้ร่างกายนี้แตกดับนะมันก็มีบุญกุศลวาสนาบารมีติดตามไป แม้ภายนอกนะครับจะมีความวุ่นวายจากวิกฤตนานา จากปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินปัญหาทางวิกฤตสาธารณสุข นะปัญหาจากเศรษฐกิจการเงิน นะครับที่ติดติดขัดขัด ที่เติบโตชะลอตัวลงชะงักสะดุดหรือขมำก็แล้วแต่ นะครับ และรวมถึงเรื่องของความขัดแย้ง ของการแข่งแย่งชิงกันในผลประโยชน์ ในอำนาจ นะในความเป็นผู้นำของโลกใบนี้ นะมันสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ นะถึงบอกว่าความสุขที่อยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกคืออะไร นะซึ่งมันไม่อิงกับปัจจัยภายนอก นะไม่อิงกับรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวภายนอกที่วุ่นวายข่าวสารต่างๆที่วุ่นวายทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก รวมถึงภัยพิบัติต่างๆที่เรารับฟังข้อมูลข่าวสาร ที่เราได้เห็นที่เรารับรู้ มันก็ไม่สามารถมารบกวนในจิตใจเราได้ เพราะว่าจิตใจเรา นะมีทานศีลสมาธิปัญญาคุ้มครองอยู่ นะมีทั้งโภคทรัพย์อริยทรัพย์นะที่ สั่งสมอยู่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน นะการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับเราควรจะมีทั้งสองส่วนมีทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ รู้จักใช้โภคทรัพย์นะเพื่อป้องกันนะความไม่ประมาทนะครับ มีอริยทรัพย์นะที่ทำให้จิตใจอบอุ่น มีความสุขอยู่ทุกเมื่อนะครับในทุกลมหายใจเข้าแล้วก็ออก หายใจเข้าก็สุข หายใจออกก็สุข เขาเรียกว่ามีเสบียงเตรียมตัวไว้พร้อมนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้ได้สติปัญญานะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ